อันนี้บวกโหคูณ14รวมกลุ่มด้วยนิดนึงสิ ไม่ให้รวมกันเลยอ่ะคน เราต้องใช้เรือที่มันดีที่สุดนะ ไหนลองดูดิว่าเรือเยอะๆเนี่ย อยากขึ้นเรือกับทุกคนด้วยอ่ะ ทุกคนดูดิ โอ้โห <laughs> ดูดินะตลกจังเลยอ่ะ กลุ่มนี้ตลกที่สุดเลยอ่ะ <laughs> หรือว่าเขาไม่ต้องแนะนำ ก็คือต้องไล่มาปลดล็อกเหรอ ไล่มาเรื่อยๆ พอเกิดใหม่ก็ไม่ต้องอันนี้ใช่ไหม อ๋อ รู้แล้ว get ละ get ละตรงนี้ get ละ มีคนถามว่า get อะไร get ไอ้นี้ไง ที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ ถึง80,000 ถึง80,000พอ reset และก็ไม่ต้องอันนี้ แค่นั้นแหละ แบตขึ้นน้อยจังเลยแบตโคตรน้อย พลังแบดมินตันนะ ต้องไปแต่งแข่งอัตโนมัติแล้วแหละ Two one go ไป ไปแล้ว ไปแล้วจ้า เย้ ไว้โดนล้ม โอเค ไปแล้วจ้า อุ้ยเขาเร็วกันมาก ไป ดูเสือทุกคน ว่ายตลกมาก ไม่รู้ว่าท่านี้มาจากไหนว่ายตลกโคตรว่ายโคตรตลก เย่ได้อายามานีมันเยอะจัดเลย ดู quest กันโอ้อีกอันหนึ่ง ชี้ได้อีกอันหนึ่ง 2 1 ไป ทุกคน หลัง เน้นที่หนึ่งตลอดจ้าได้ที่หนึ่ง เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เลิฟก่อนเลิฟก่อนตอนนี้เลิฟก่อน ได้ quest มาแล้ว มาสุ่มกาชากันตอนนี้
คืนได้แล้วจ้ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะ4 ทุ่มแล้วจ้ะ
แป๊บนึงสิ
4 ทุ่มแล้วคืนได้
มาดูกันว่าจะได้อะไรโอ้ไม่ธรรมดา อีกแล้วไปสุ่มกันให้ดีหน่อย อุ้ย ตั้งคลิปดู4 ทุ่มค่อยคืน ไม่
มีลูกแบบนี้แล้วนะ
ดีบอกแม่ไว้แล้วว่าแม่
เราไปนอน ไปนอน
สุ่ม
ไปตีเลย นะครับ
เดี๋ยวรีบเล่นอยู่นะ ตอนนี้ผมต้องรีบเล่นนะเพราะว่าดึกเกินไป คอยคืนแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยว แต่ผมยังเพราะผมเริ่มตั้งคลิปอยู่ ตั้งคลิปอยู่จ้า ดูดิ แล้วการเกิดใหม่ของผม ไม่มีอัตราในการเร่งสูงสุดนะ พลังผมโคตรเยอะเลยทุกคน ไปกันแข่งกันเลย มาแล้ว อุ้ย แข่งแบบนี้ดีอ่ะ อุ้ย เอ้ยเอาตัวนี้ช่วยเข้าไปด้วย โอ้หนึ่งแล้ว เวลาแข่งแค่นี้เองน่ะ คน
8 โมง
อ่ะตอนนี้มาเดี๋ยวต้องรอนะ28 วิ แล้วก็เตรียมไปนะ
พอแล้ว
เดี๋ยวเอาตอนนี้ให้จบก่อน <laughs> สอง หนึ่ง ไปแล้ว เพื่อนๆเขาไม่รู้กันว่ามีอัตโนมัติด้วยนะการแข่งรถ ตอนนี้ใครนำโอ้ หลายคนแนะนำแต่ว่าไม่ถึง top speed ไปแล้ว หนีเขาก่อนหนีเขาก่อนทุกคนหนีหนีหนี หนี คนน่าจะไอ้นี้นะแต่อันนี้ถึงนานๆแล้ว ต้องมาก หนีไปเลยเขียนไปจะบรรทัดใหม่แล้วไปแล้ว ใช้กี่อันน่ะ เอ๊ได้กี่หมื่นโอ้ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับลาก่อนจ้าพี่บ๊ายบาย